คลังแสง Path to Nowhere สกินใหม่ล่าสุดครับบรินโยชิดะ Hidden Truth และ Mac เท็น Legend เข้ามาใน Call of Duty Mobile กันแล้วครับ อีกหนึ่งสกินที่มีความสวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวละคร และปืน Mac เท็น ที่เรียกได้ว่าไม่จัดไม่ได้ครับ วันนี้เราจะมาจัดแล้วไปลุยกันสำหรับเกม Call of Duty Mobile ครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสกินที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็สวยมากๆครับ โดยวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะฮะ ซึ่งนี่เลยครับ Path to Nowhere Draw ครับผม เป็นสกินที่มีความสวยงามมากๆนี่ฮะตัวละครนี้เลยฮะ รินโยชิดะนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าความแบบเท่จัดๆ มีทั้งความสวยแล้วก็มีทั้งความเท่ไปพร้อมๆกันนะ รวมไปถึงปืนครับนี่เลยครับ แม็ก เท็น นะครับ มีเอฟเฟกต์ในการฆ่าด้วยนะครับผม รวมไปถึงปืนที่เรียกได้ว่าสวยมากๆนะฮะ ซึ่งการที่ได้มานะครับก็จะเป็นการสุ่มนะครับ ก็จะมีการสุ่มแบบนี้เลยตามเปอร์เซ็นต์ rate นะฮะ ใครดวงดีก็ได้ไป ซึ่งวันนี้เราจะมาเอาให้ได้นะครับ ทั้งตัวละครแล้วก็ปืนเลย คุณคิดว่าผมจะกดกี่ครั้งครับ หรือว่าเหมาหมดตู้ <laughs> ก็มาจัดก่อนเลยครับผมมาฮะ อันแรก ถ้าอันแรกได้นี่บอกเลยว่ากรี๊ดนะ ปั๊บปั๊บอ่า มาเป็นลูกโม่ โอ้โห ลูกโม่ยังสวยอ่ะ โอ้ เอฟเฟกต์ สวยจัด ไปกันต่อ ไปกันต่อฮะ ขอหน่อย ขอหน่อย เป็นตอนในส่วนของระเบิดแฟลชนะครับ เอ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เฮ้ย โอ้ ได้แล้วครับทุกคน โอ้โห ไง โอ้โห สุด สุดป่ะ สุ่มครั้งที่สามได้ตัวละครเลยครับ สำหรับในส่วนของรินโยชิดะฮะ โอ้โห ไง ดวงป่ะ gongza นี่มันดวงจริงๆฮะ <laughs> แล้วผมกดติดตั้งเลยครับ อย่างสวย โห ดวงดีป่ะ โห สุดยอด แต่ผมก็อยากได้ปืนกันนะ ขอปืนบ้างอ่ะ ปืนน่ายากอยู่นะ ปืนน่ายากอยู่ ไปต่อ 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 อืม หุ้ย หุ้ย อันนี้สวยนะ อันนี้สวยนะ เป็นการ์ดฮะ สวย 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 ดูดี ดูดี ไปต่อ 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 เป็นรถครับ โอ้โห ดูลายดิ ดูลายรถดิครับทุกคน โอ้โห มีความแบบหรูหรา พันสองนะทุกคน พันสองนะ ขอปืน ขอปืน ขอ อ๊บจ๊บ เกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบ เกือบปืนเกือบมา ผมเชื่อว่ารอบนี้ต้องปืนมาละจริง ดวงมาขนาดนี้จะไม่ได้ปืนได้ยัง ใช่ฮะ ไม่ได้ปืนจริง นี่เป็นท่า อุ้ย อุ้ยยังสวย เอ้ย อย่างเท่เลยครับทุกคน เหลือสองอันแล้วทุกคนนะ เราจะต้องได้แล้วล่ะจริง ขนาดนี้แล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ปืนอีก <laughs> เรียกว่าเหมาหมดนะวันนี้ วันนี้ผมเหมาหมดตู้ครับทุกคน และสุดท้ายท้ายสุดครับ ได้แน่นอนนะสำหรับปืนครับตัวนี้เลย มาครับผม ว้าว เอฟเฟกต์อย่างอลังการอ่ะ ดูดิ อือหือ อลังการจัดๆติดตั้งเลยครับ
はあ。
也需要我亲自出场啊。
มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะ lucky draw เสร็จสมบูรณ์ครับกดครบเลยฮะอิ่มอร่อยโอ้โหดูตัวละครนะทุกคน อย่างสวยเลย ไปครับผมพร้อมลุยเราไปลุย multiplayer ก่อนแล้วกันครับผมมาครับผมเข้าเกมมาแล้วฮะโอ้โหดูตัวละครเลยครับ โคตรสวยอะสวยจริงสวยจริงมาครับผม kill confirm ครับ โอ้โหตัวละครเราอย่างเด่นเดี๋ยวเจอผมเข้าไปเดี๋ยวเจอแม็กเทนเข้าไปผมบอกเลยว่าเดือดแน่นอน เอาก่อนอย่างรัวเอาต่อ
Mag, cover me.
มาดิครับยิงหมดดิครับยิงหมดดิครับ มีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลัง ว่าไงครับพี่ชาย
Enemy.
สวัสดีเพื่อนสวัสดีครับ ข้างหน้ามีตู้ข้างหน้ามีตู้ ตาย ขวามีตัวปะ เอาอีกหนึ่งสวยมาก อะไรเพื่อนอือหือไง คิวรัวๆ
Enemy in
ตายหนึ่ง เดือดจัด เอ้ยเพื่อนไม่เอาสวัสดีครับ
Enemy down.
ถือปืนดีกว่า มั่นใจกว่าครับ reload มา ศัตรูตายหนึ่ง ฝั่งนู้นเยอะมากฝั่งนู้นเยอะมาก
Reloading, cover me.
สวัสดีพี่ชายตาย สายมีโดนใส่
Enemy in sight.
สุดหมดไม่เป็นไร มาดิครับอือ reload โคตรไวอ่ะผมบอกเลย ข้างหน้ามี ตาย ข้างหน้ามีมีคนมาตาย ว่าไงครับเพื่อน
Changing mag.
มีตัว โดนไหนไหมล่ะ
Contact with enemy.
โดนไหนโดนไหนไหมล่ะเพื่อนโอเค อ่าว่าไงพี่ชาย อึด ผมตายแล้วทุกคนหลังจากฆ่ามานาน <laughs> เฮ้ยผมได้นิวเคลียร์แล้วเหรอ เฮ้ย จบเลยปะเนี่ย มาครับ active นิวเคลียร์ เรียบร้อยฮะโอ้ kill เยอะจัด
Enemy contact.
เรียกว่านิวเคลียร์มาเลยทีเดียว โอ้ my god เดือดจริงเรียบร้อยฮะ ไง โหดจนกดนิวเคลียร์
Down. Reloading. Cover me.
สุดวะ โอ้โหหมดอือหืออือหืออือหือขึ้นรัวๆเดี๋ยวไปก่อนหนึ่ง ตายมีตัวตาย ว่าไงครับว่าไงครับจะมาเก็บจะมาเก็บของเหรอผมไม่ให้หรอกผมไม่ให้หรอก เก็บ dog tag ก่อนอันสุดท้ายชนะแล้วฮะอันสุดท้ายชนะแล้วครับทุกคนเรียบร้อยฮะไง โอ้โหยังเดือดอะ คือแบบเดือดเกินแล้วดูเนี่ยฮะ เอ็ม วี พี ครับผม gongza ครับไง ยังสวย นี่เลยฮะโยนไป ไปได้ตอนไหนเนี่ย ยิงไปหนึ่ง อ๋อแล้วก็กดฮะนี่เลยฮะ นิวเคลียร์ ยังสุดยังสุด โอ้โหมีฉากเรียกด้วย อย่างเท่ฮะ โอ้โหยิงขนาดนี้ โอ้โหสุดจัดสุดจัดจริงๆฮะเดือดเกินนี่ฮะท่าตอนจบฮะนี่เลยฮะ อย่างเท่ นะผมขอ multi สักเกมครับ กำลังเดือดเลยกำลังเดือดเลยข้างหน้ามี
Targets in sight.
ยิงไปหนึ่ง reload reload ไวซะด้วย reload ไวซะด้วยทุกทีเพื่อนวิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหนไปด้วยดิ
Cover me.
ไปด้วยดิครับไปด้วยดิครับ ก็ไปหนึ่ง
时间。
เมื่อกี้มีคนวิ่งไปไหนเพื่อนไปไหน
Contact with enemy.
ตาย ตัวหนึ่งเพื่อนตายต่อ ข้างหน้ามีศัตรูเอาของมาให้ครับเพื่อน เอาว่าไงครับว่าไงครับ ข้างหน้ามี
Enemy contact.
reload ผม reload ไวด้วยไงโทษที มีป่ะมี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 
Targets in
ตายดิครับ
Enemy in sight.
ข้างหน้ามีตูครับผมตายหนึ่งครับผม ตายหนึ่ง
Enemy contact.
คุณจะมาเก็บของผมเหรออุด รถระเบิด <laughs> ผมโดนรถระเบิดใส่ตาย ข้างหน้ามีตูเต็มเลย reload มาเพื่อนกดค้างไป เอาหนึ่งเพื่อนเกือบไปแล้ว เรียบร้อยสวยยิงต่อฮะ อ้าวมาอีกคนเหรอครับมาอีกคนเหรอครับข้างหน้าเต็มเลยข้างหน้าเต็มเลยแล้วป้อมปืนผมยิงไงป้อมปืนผมยิงไงเพื่อน มาดิครับ ป้อมปืนผมยิงอยู่อ่ะเพื่อน ขวามาเหรอครับกลัวปะล่ะเพื่อน
Cover me.
ในนี้มีคนตายอีกหนึ่ง ตรงนู้นก็อืมตรงนู้นก็คนเหรอตรงนู้นก็คนเหรอมากันเยอะมากันเยอะมากันเยอะ วิ่งมานี้ก็ได้ไม่มานี้ก็ยิงได้ไม่อยู่มาดิครับ ขอให้คุณมานี่แล้วไงดักกันหน้าบ้านน่ะมองแล้วดักกันหน้าบ้านสวัสดีครับ สวัสดีครับไม่ต้องแอบเพื่อน เผาหมดผมเผาหมดผมเผาหมดเรียบร้อยชนะว่ะทุกคนเรียกว่าคล่องตัวจัดๆฮะ และ เอ็ม วี พี จะเป็นใครไปล่ะ นอกจาก gongza เนี่ยช็อตนี้ฮะยิงระยะนี้ครับ คล่องตัวจัดไง reload อย่างไวฮะ
Changing mag. Targets in sight.
นี่โดดเอาปืนไฟยิงใส่ครับผมเรียบร้อย ลุย multiplayer เสร็จแล้วเราไปลุยต่อใน Battle Royale กันบ้างดีกว่าเดือดเหมือนกันแน่นอนครับ เตรียมพร้อมแล้วลุยกันครับ มา ว้าวตัวละครผมอย่างเท่เลยครับ Let's go ครับ ไปละฮะโดดกันดีกว่า ลงนี่เลยครับ มาฮะ ตัวละครอย่างสวยเลยจริง เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน นั่นไหนเพื่อนยิงไปก่อน ลงไปหนึ่ง ตาย ซ้ายโอ้ทางซ้ายทางขวาเลยเว้ย ว่าไงเพื่อน เอานี้ก่อน ล้มคู่ล้มคู่ ซ้ำไปก่อนซ้ำหนึ่ง ซ้ำสอง สวยอยู่ หน้ามีตูแล้ว อะไรเพื่อนจะทำอะไรผม คุณจะยิงผมเหรอ reload ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน ไปไหนแล้ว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  วิ่งเข้าในเพื่อน วิ่งเข้าในเหรอเพื่อนฮะ วิ่งเข้าในเหรอครับ ของดีซะด้วย เก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน มองบุคคลที่สามนี่ถือว่าสวยมากนะตัวละครเนี่ยดูดิผมผิวไหวด้วยนะ ขวามือยิงกันอะเราควรจะไปยิงกับเขาไหม <laughs> เราควรเข้าวงก่อน มีเสียงคนเดินอยู่ข้างล่างปะ นั่นไง ไปก่อนหนึ่ง reload ยิงอีกหนึ่งสวย น่าจะมีอีกปะ มีมีมี ผมเห็นละ reload ข้างในตัวหนึ่ง สองตัว จะชุบเพื่อนเหรอครับ ไม่ชุบเหรอครับ ตาย มีอีกปะ อาจจะยังมีนะอาจจะยังมีอยู่ เก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน ตัวนู้นตายตัวท้าย มีเปล่าไม่ไม่มั่นใจฮะแต่หมดละตรงนี้หมดละคิดว่านะ ไม่ยัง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  ข้างหน้ามี อืมตาย เราจะหมดเรียบร้อยฮะ ขวามือมีคนอีกเหรอ ไปไหนเพื่อน reload วงก็จะบีบคนก็จะยิง โอ้ยโดนวงครับทุกคนต้องรีบเข้าแล้วข้างหน้ามีคนฮะ ขวาก็มี ข้างหลังมีตัวหนึ่ง ก็แตก reload ที พี นะ ที พี นะ ที พี หน่อย ว่าไงเพื่อน สวย โอเค กดก่อนเอาให้ตาย reload สวยอยู่สวยอยู่แต่เล่น ดี พี นี่ผมอาจจะไม่ถนัดนะแต่บอกเลยว่าอยากกดดูฮะเพราะว่า skin สวยมากเลยอะ <laughs> มาเลยพี่ชาย อืม ตายพอดีนัดสุดท้าย ขวาบนมีคน อย่าพึ่งเพื่อน ตายหนึ่ง ข้างหน้ามีตูใช่ไหม นั่นไงมีตูอยู่ อ๋อระเบิดควันทั้งคู่ด้วยนี่หว่าผม นี่ไงผมได้แม็กเทนแล้วทุกคน กว่าจะเจอ ใส่ skin มาแล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าเท่จัด ศัตรูอยู่ไหน ข้างใน วิ่งใส่ระยะนี้ต้องแม็กเทนเท่านั้นผมบอกเลย ทำอะไรข้างบนเพื่อนทำอะไรข้างบน reload มีปะ มีฮะเรียบร้อยฮะได้แล้วแม็กเทนโหมาได้มาได้หลังเลยมาได้หลังๆเลยแต่ผมยิงอยู่ โอเคเก็บของก่อน นี่ตอนถือปืนฮะ อย่างเท่ผมบอกเลยไง กว่าจะได้ปืน <laughs> อุตส่าห์ใส่ skin มาสวยๆ ลูกซองเหรอ อย่าเลย น่าจะยิงลำบากอยู่ผม แต่ผมเก็บมาแล้วไง ข้างหลังมาเพื่อน เออโอ้โหอย่างแรง อย่างแรง เดี๋ยวผมจะยิงระยะไกลได้ไหมอ่ะขอปืนเดิมแล้วกันนะ <laughs> เล่นลูกซองไม่น่าไหวนำคนยิงมาเอ้ยโอ้เพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น กำลังออกมาข้างนอกหนึ่งตัวตรงนู้นผมเห็นละ กระบอกนี้ไม่น่าไหวกระบอกนี้ดีกว่า สวย หกตัวสุดท้ายครับ น่ามีคน กดไปอือหือหมดแม็กพอดี สวยอยู่ นอนรอในบ้านนะมองหาคนกันดีกว่า จะมาทางไหนเอ่ยถ้ามาทางขวาเราน่าจะยิงสบายอยู่แล้วเหลือสามคนแล้วทุกคน สามคนรวมเราก็เหลือสองคนเนี่ยฮะ อยู่ไหนเอ่ยไม่ยินเสียงปืนเลยนะแปลว่าน่าจะยิงกันไกลอยู่นะเอาตายหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งแล้วฮะหนึ่งต่อหนึ่งแล้วฮะ เขายิงกันตรงไหนไม่มีเสียงปืนเลยอะ เสียงปืนมาละ ข้างหน้าเลย หน้าเรา หน้าเราพอดี พอดีเพื่อนอือหือจังหวะพอดีครับเรียบร้อยฮะ ย่าแชมป์ว่ะทุกคน ไงปืนลูดอย่างสุดเอฟเฟกต์อย่างสวยครับผม เรียบร้อยไงโอ้โหกดที่หนึ่งไปครับ ยิงแบบเดือดเดือดอือหือ คิวรัวๆเลยโอเคครับผมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสกินที่สวยมากนะครับในส่วนของรินโยชิดะนะครับจาก Path to Nowhere นะรวมไปถึงปืน แม็ก เทน Legend นะครับเรียกได้ว่าสวยแล้วยิงโหดมากใครอยากจัดนะครับก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับใน Call of Duty Mobile นั่นเองครับผมบอกเลยว่าใครมีไม่เท่ให้ตบเลยฮะโอเควันนี้มานี้แล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผมและใครอยากเล่นเกมนี้นะครับสามารถโหลดได้เลยใต้ description นะครับโหลดฟรีมาเล่นกันเยอะๆครับทุกคนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ทุกคนสวัสดีครับ